เอาะปีใส่ไก่ปิ้งแซ่บๆ นัวๆ ค่ะพี่น้อง ปกติปีกะจะมีประโยชน์อยู่แล้วเนาะจ้า ถ้าผู้เฒ่าเพิ่นแต่กี้เนาะ ถ้าแม่ลูกอ่อนคลอดลูกใหม่ก็สิมักเอาหัวปีมาแกงให้แม่ลูกอ่อนกินเนาะจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่ปังก็จะเฮ็ดอาหารลาวเหนือเพื่อสุขภาพจ้า เฮ็ดเอาะปีกล้วย ใส่ไก่ปิ้งแซ่บๆ นัวๆ จ้า แบบบ่ใส่ผงชูรสจ้าทุกคน ตามไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า
สิเอาไก่ไปปิ้งก่อนจ้า เอาน้ำปลาใส่จักหน่อยก่อนจ้า วันนี้สิเอามาปิ้งไฟอ่อนๆ ก่อนนะจ้า ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง พอได้ปิ้ง ให้พอไปกินหอมๆ นะจ้ะ ประมาณนี้นะจ้ะ
ปีกล้วยก็จะปอกเอาแต่อ่อนๆ จ้ะทุกคน แล้วก็มาแช่น้ำบักนาวไว้เนาะ จั่งสิบ่ดำเนาะจ้ะ หม้อฮ้อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำปลาใส่จ้ะทุกคน เอาตะไคร้ทุบใส่จ้า อันนี้ก็หอมแดงกับมะแคนตำใส่กัน เอาใส่ลงไปจ้า วันนี้ก็พริกแห้งตำจ้า เอาใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ วันนี้ก็เอาขิงใส่จ้า ขิงก็ทุบเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้ก็เอาหมากปีใส่ก่อนเนาะจ้า หมากปีก็ขนาดแช่น้ำบักนาวไปก็ยังดำจักหน่อยอยู่เนาะจ้า วันนี้ก็เอาฝาปิดไว้เนาะจ้ะ กะว่าปีสุก แล้วก็เอาไก่ใส่จ้ะ ไก่ที่ปิ้งไว้เนาะจ้ะ ปกติก็จะใส่เกลือ ใส่ผงชูรสค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้กินอาหารเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ใส่เนาะจ้ะ ใส่ตั้งแต่น้ำปลา กินเพื่อสุขภาพเนาะจ้ะ เอาะไก่ใส่หมากปี เฮ็ดแบบอาหารลาวๆ อาหารลาวเหนือจ้ะทุกคน สุกแล้วจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็เอาผักตำนิลใส่เนาะจ้ะ เอาต้นหอมลงจ้ะ เอาพริกทอดโรยหน้าจักสองหน่วยเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆค่ะพี่น้อง อาหารลาวเหนือ กะว่าให้ปีเปื่อยๆเนาะจ้ะ จั่งสิแซ่บ เอาะปีใส่ไก่ปิ้ง แซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้อง ปกติปีกะจะมีประโยชน์อยู่แล้วเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าแต่กี้เพิ่นกะจะเอามาแกงใส่แม่ลูกอ่อน ตอนคลอดลูกใหม่ๆเนาะจ้ะ กะจะเพิ่มน้ำนมค่ะ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆ กินเพื่อสุขภาพเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ปังเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ